ไปเดินปานนั้นผู้แทนเลาะหาอันคนแท้เดี๋ยวนี้
น้องจมูก เคยเห็นเนาะพักเนาะ ไม่รู้
ค่ะ
เคยเห็นเนาะ กินได้เนี่ย ดอกไม้
กินน้ำฮอดเพื่อจะพ้น
เคยเห็นเนาะ
เคยเห็นอยู่ค่ะ
อันนี้กินได้เนี่ย ดอกไม้ เป็นดอกไม้
เป็นดอกไม้
ดอกไม้เนี่ยเด่นดอก
ผมรู้จักแล้วกับมื่นแหละค่ะพากันขึ้นไปกับมื่น
ว่ามันดอกอย่าง
มันดอก
ละหัน
ดอกผักปังบ่คะหรือว่าหยังคะ
สงสัยถ้ามัน
คุณยายมื่นบ่คือเด็กน้อยมื่นได้
เท่าสังวานเขาจังล่ะ
บ่
อยู่เห็นเรา
ยายอันมีหยังนี่
จักต้นอย่างเห็นเขาเจ้าปลูกไว้อยู่
เจ้าก็บ่ฮู้
อืม
เขาเจ้าปลูกไว้อยู่ใดอันดอกอันนี้ ดอกไม้
ดอกไม้กินได้ ว่าดอกไม้กินได้เหรอ
ได้ แต่อัน
ดอกไม้กินได้
สังว่าหรือมา
อืม อ่า ดอกไม้กินกินได้ เก้าปีแล้วบริษัทน้องงัวยายน้องงัวน้องควายเก้าปีแล้ว น้องงัวน้องควาย ไม่เอายายเก้าปีแล้ว หายากได้ยายน้องงัวน้องเนาะ น้องงัวน้องควายครับ เก้าปีแล้ว น้องละแปดเก้าร้อยพอได้ใหญ่เนี่ย น้องงัวน้องควาย ทำเพชรเพาะอะไรยายแบบเดียวเกเพาะ น้องละเจ็ดแปดร้อยพอได้ใหญ่ น้องงัวน้องควาย ทำเพชรเพาะอะไรยาย จานเพิ่นบ่อยู่
ไปงานวันปิยะค่ะ
โอ้แม่นมันส่วนแล้วเพิ่นไปสะดุดีเนาะสะดุดี
ค่ะ
วันปิยะแม่น มันสะดุดีวันปิยะ
สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะ สวัสดีแฟนๆช่องรวยโชคที่น่ารักทุกคนทุกท่านนะคะ รวยโชคนำพาคุณผู้ชมทุกท่านมา ที่วัดบ้านรวยโชคนะคะ วัดอรัญญานาโพนะคะ มา กราบนมัสการ แล้วก็ขอโชคขอลาภจากพระอาจารย์ท่านนะคะ มาทำบุญแล้วก็มา หาแนวทางโชคลาภมาฝากแฟนๆช่องรวยโชคนะคะ ก็ อันนี้เป็น ชื่อของพระอาจารย์ที่วัดบ้านรวยโชคนะคะท่านบอกว่าให้ดูที่ป้ายเบอร์โทรนะคะ ป้ายเบอร์โทร เบอร์โทรศัพท์ท่านนะคะ สวยจังเลย ท่านพูดประมาณนี้นะคะ รวยโชคก็เลย หยิบมาฝากนะคะ หยิบมาฝาก เป็นเบอร์โทรเลขท้ายเบอร์โทรของท่านท่านว่าสวยนะคะ แต่ว่า เรามา หาแนวทางโชคลาภในงวดวันที่หนึ่งพฤศจิกายนพศสองพันห้าร้อยหกสิบสี่นะคะ มาขอแนวทางโชคลาภจากท่านนะคะ ตัวเลขทดลองออก จากพระอาจารย์ท่านนะคะ งวดที่แล้วตัวเลขทดลองออกของท่านก็เข้าเลขท้าย สามตัวนะคะ เข้าเลขท้ายสามตัวสองเก้าห้านะคะสองเก้าห้า ก็แนวทางในการหาซื้อสลากกินแบ่งรัฐบาลนะคะ ตัวเลขทดลองออกของท่านเดี๋ยวเราจะไปติดตามตัวเลขกันนะคะว่า ได้มายังไงเดี๋ยวไปขอเมตตาจากพระอาจารย์ท่านนะคะ ก็รวยโชคขอย้ำเสมอนะคะ ย้ำเสมอเป็นเพียงแนวทางเท่านั้นนะคะ เป็นเพียงแนวทางเท่านั้น โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมทุกคลิปทุกคำด้วยนะคะ ค่ะและนี่ก็คือตัวเลขทดลองออกนะคะ สลากกินแบ่งรัฐบาลของพระอาจารย์ท่านนะคะ ก็แนวทางโชคลาภนะคะ มี แฟนๆของรวยโชคนะคะ เอฟ ซี รวยโชคนะคะ ก็สอบถามกันเข้ามานะคะว่า ตัวเลขทดลองออกของท่านนะคะ ก็ บางคนบางท่านก็มีโชคมีลาภนะคะ ก็ มีแนวทางโชคลาภนะคะ มีเข้าบ้างหลุดบ้างนะคะ ก็ ไม่มีใครร่วงรู้นะคะว่ามันจะออกตัวไหนนะคะ ก็โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมทุกคลิปทุกคำนะคะรวยโชคก็นำเสนอนะคะ ทางช่องก็นำเสนอเพื่อเป็นแนวทางเท่านั้นนะคะ แนวทางในการหาซื้อสลากกินแบ่งรัฐบาลนะคะ ก็ ทดลองออกสลากกินแบ่งรัฐบาลของพระอาจารย์ท่านนะคะ
ข้าวมาเริ่มมันแล้วมาเริ่มมาแล้วไม่
ก็ขอให้แฟนๆช่องรวยโชคนะคะ
อยากนอน
เฮงๆปังๆนะคะ
นอนแล้ว
ซื้อขายมีกำไรนะคะ
นั่ง โอ้เลยอยากรับ
ก็รวยโชคมีมาฝากประมาณนี้นะคะ
ยัง อาหารลุดมือโหเงี้ยเลย
เดี๋ยวรวยโชคก็จะ ลงเป็นภาพ
อยากนอนแล้ว
นิ่งให้ดูนะคะ อันนี้เป็นถ่ายเป็นวิดีโอเดี๋ยวรวยโชคก็จะลงเป็นภาพนิ่ง
มันจะได้ตื่นกับเสียงอย่างนี้เขาบ่อยากนอน
เดี๋ยวพระอาจารย์ท่านก็บอกว่าวันที่
มันดังโลดมันอยากดัง
ยี่สิบหก เดี๋ยวเรามาใหม่นะคะ
นอนอย่างเดียวเลย
ขอดูแนวทางความฝันของท่านนะคะ เดี๋ยวรวยโชคจะจับเป็นภาพนิ่งให้ดูนะคะ ค่ะแคปหน้าจอไว้นะคะ แคปหน้าจอเอาไว้พินิจพิจารณาประกอบกับหลายๆที่ที่เราได้มานะคะ เป็นแนวทางนะคะ มัน เอาไปจับใส่กับแนวทางโชคลาภจากที่อื่นนะคะ จาก ทาง ที่เราได้มานะคะ แนวทางที่เราได้มาเดี๋ยวรวยโชคก็ มีความฝันของรวยโชคนะคะ ความฝันรวยโชคก็คล้ายๆของพระอาจารย์ท่านนะคะ แต่ว่าขึ้นลงแต้มนะคะ สองตัวท้ายของพระอาจารย์ท่านก็เป็นสองหกหรือว่าสองเก้านะคะ แต่ความฝันของรวยโชคก็จะเป็น สองห้าหรือห้าสองประมาณนี้นะคะ ของรวยโชคก็จะเป็นสองห้าหรือห้าสองนะคะ ของพระอาจารย์ท่านก็เป็นสองหกสองเก้านะคะ ก็ เลขท้าย รางวัลที่หนึ่งนะคะ ก็มีหกหกสี่แล้วก็สองเก้าสี่นะคะ งวดที่แล้วก็เข้าสาม ตัวท้ายนะคะ ที่ท่านเขียนให้นะคะก็ สองเก้าห้านะคะ วันนี้ก็ หยิบจับลอตเตอรี่ไว้นะคะเผื่อจะมาเลขท้ายสามตัว สองตัว หรือว่าแนวทางโชคลาภของสลากกินแบ่งรัฐบาลนะคะ ทดลองออกของพระอาจารย์ท่านก็ เฮงๆปังๆกันนะคะ ซื้อขายมีกำไรกันค่ะรวยโชคก็นำเสนอ ให้แนวทางโชคลาภนะคะเดี๋ยวประกอบกับหลายที่ที่เราได้มานะคะ เดี๋ยวรวยโชคก็จะมาขอเมตตาจากพระอาจารย์ท่าน เรื่อยๆนะคะ ลง ใกล้ๆวันเดี๋ยวเผื่อท่านมีแนวทางเด็ดๆให้เรานะคะ แนวทางโชคลาภรวยโชคก็มีมาฝากประมาณนี้นะคะ ขอให้ทุกคนทุกท่านโชคดีค่ะ สวัสดีค่ะ